อย่างไอ้โจ้เนี่ย ไม่ต้องไปเรียกมันผู้กำกับแล้วเรียกมันไอ้โจ้มือคลุมถุงฆ่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องมีอยู่ว่า และเรื่องมีอยู่ว่าสำหรับ EP นี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคดีสะเทือนขวัญที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง กับคดีอดีตผู้กำกับโจ้ สภ.นครสวรรค์ ซึ่งหลังจากได้มีการเผยแพร่คลิปที่ได้กระทำการเอาถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติด เป็นเหตุให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต และกำลังเป็นที่จับตามองของสังคมว่า คดีนี้จะจบลงเช่นไร ถึงแม้ว่าเราจะสามารถติดตามตัวและจับอดีตผู้กำกับโจ้ได้แล้วก็ตาม แต่คดีนี้ยังได้สร้างภาพลักษณ์และมุมมองของวงการสีกากีในแง่ลบอีกด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมได้เลือก 5 รายการหนังที่เกี่ยวข้องกับวงการสีกากี และคดีดังมาให้รับชม ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าที่เลือกมาจากความรู้สึกส่วนตัวกันล้วนๆ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยครับ102 ปีกรุงเทพปล้น ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2547 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการวางแผนปล้น เมื่อรัฐบาลประกาศอิสรภาพให้กับชาวไทย โดยการชำระหนี้คืนให้กับ IMF สร้างความไม่พอใจให้กับองค์กรลึกลับใต้ดิน ภายใต้การนำของผู้มีอำนาจ และอิทธิพลทางเศรษฐกิจ ทางองค์กรจึงคิดแผนปล้นขึ้นมา ภายใต้ชื่อแผนการปล้นว่า 102 นาที ภายใต้การนำของนาวิน อดีตทหารฝีมือดี ผู้ซึ่งเคยผ่านสมรภูมิรบกับกองโจรพม่า ตามแนวตะเข็บชายแดน นาวินถูกเรียกตัวเข้ามาเพื่อรับผิดชอบปฏิบัติการภารกิจในครั้งนี้ ส่วนทางตำรวจก็ได้ตามประกรณ์ตำรวจฝีมือดี มารับผิดชอบหน้าที่สืบหาข้อมูลลับ
หน่วยรบพิเศษมาลดีที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้ครับ
ของแผนปฏิบัติการครั้งนี้ทั้งหมด
เรากำลังจับตาดูมันอยู่
เรามีเวลาแค่24 ชั่วโมง พวกมันเป็นใคร มีเป้าหมายอะไร เราต้องรู้ให้ได้ ที่เหลือกระจายกันหาข่าว แล้วรายงานกลับมาด้วย
มาต่อกันเลยครับสำหรับเรื่องที่ 2ปิดกรมจับตาย
มันน่ะเล่นของมีวิชากำลังกายหายตัวได้
หนังเรื่องนี้ออกฉายปีเดียวกับ102ปิดกรุงเทพปล้น หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวย้อนยุค และได้สร้างมาจากเรื่องจริงจากคดีดัง เกิดเหตุปล้นครั้งยิ่งใหญ่ โดยการรวมตัวของโจรถึง 17 คน ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน นำทีมโดยเสือใบและพรรคพวก เข้าปิดล้อมตลาดและสถานีตำรวจ กองโจรยังได้เงินทองและทรัพย์สินไปมากมาย รวมทั้งยังกราดยิงสถานีตำรวจอำเภอท่าเรืออย่างไม่เกรงกลัว จึงส่งผลให้ทางตำรวจเร่งตามล่าปิดคดีนี้ให้ได้โดยเร็ว สำหรับหนังเรื่องนี้ผมถือว่าสนุกใช้ได้เลยครับ
มาหาหลวงพ่องวดที่แล้วหวยไม่ถูกน้องสาวถูกแต่หนูไม่ถูก
สำหรับเรื่องที่ 3 ศพไม่เงียบ ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2554 สำหรับเรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนสอบสวน โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อมีคนพบศพเด็กวัด ในลักษณะที่ศพได้ถูกยัดไว้ในโอ่งใบใหญ่ โดยทางตำรวจส่งผู้กองสมชายมาสืบสวนคดีนี้ก่อนที่จะสรุปได้อย่างง่ายๆว่าเขาไม่มีเวลามากพอมาตามสืบหาร่องรอยการใช้ชีวิตของเด็กวัดคนหนึ่ง จนกระทั่งท่านสมภพได้ไปขอร้องให้หลวงพ่ออนันดาเป็นผู้สืบคดีแทน เนื่องจากท่านเคยเป็นตำรวจเก่าก่อนที่จะมาบวช และหลวงพ่ออนันดาก็ได้พบกับปริศนาเงื่อนงำที่เกิดขึ้นภายในวัด
นักโทษชายเด็ดขาด หมายเลขประจำตัว 2525 อดีตมือปืน คดีรับจ้างฆ่า
สำหรับเรื่องที่ 4 เฉือน ออกฉายเมื่อปี 2552 เรื่องเริ่มต้นมาจากคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดสยอง เมื่อเหยื่อทุกรายถูกหั่นเป็นชิ้น และยัดใส่กระเป๋าแดงแล้วนำไปทิ้ง จนทำให้ตำรวจมืดแปดด้านและได้มอบหมายงานให้ไทย ซึ่งเป็นอดีตมือปืนรับจ้าง ตามหาตัวคนร้าย ส่วนคนที่มอบหมายงานให้ไทยคือ หมวดชิด นายตำรวจนักสืบอาชญากรรม ซึ่งทั้งคู่ได้ทำงานร่วมกันเพื่อสืบหาตัวฆาตกรในคดีนี้ สำหรับเรื่องนี้เป็นแนวทางสืบสวนสอบสวน และตอนจบได้หักมุมจนคนดูหลังหักกันเลยทีเดียว
ทุกๆวันเราพบเจอแต่เรื่องที่มันไม่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา คุณคิดว่ากฎหมายมันสามารถจัดการทุกปัญหาได้เหรอ?
เรื่องที่ 5 คืนยุติธรรม ออกฉายเมื่อปี 2562 เป็นหนังที่ทำให้ผมตั้งคำถามกับสังคมว่า ความยุติธรรมมีอยู่จริงเหรอ ความยุติธรรมที่อยู่ในสังคมเราจริงๆ คือความยุติธรรมจริงๆเหรอ เรื่องนี้อาจไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับหัวข้อสักเท่าไหร่ แต่ผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทำให้เราเห็นภาพสังคมในปัจจุบัน หนังว่าด้วยเรื่องราวของมานพซึ่งได้พบกับการดา จิตแพทย์สาวที่อาสาเข้ามาบำบัดสภาพจิตใจเขาหลังจากออกจากเรือนจำ พร้อมกับความจริงที่ว่าเมื่อตกกลางคืน มานพจะมีอีกบุคลิกหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวสำหรับล่า เพื่อล้างแค้นและทวงความยุติธรรมของตัวเอง ตอนกลางคืนที่เขาหลับ เขาจะออกมาพิพากษาไอ้พวกกากเดนที่เกาะกินสังคมเราอยู่ ไอ้พวกระยำที่ไม่มีใครคิดจะจัดการกับพวกมัน
คุณช่วยผมได้ แต่คุณไม่ทำ คุณเลือกที่จะนิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องแล้วปล่อยให้ผมเน่าตายอยู่ในคุก
ยังมีหนังอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ได้หยิบยกมา และหากใครมีเรื่องไหนแนะนำเชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ